ได้รับแต่งตั้งให้ไปดูแล เครือโรงพยาบาลกรุงเทพในกลุ่มภาคใต้ก็คือ ตั้งแต่ <coughs> สุราษฎร์สมุย ลงไปจนถึง ภูเก็ตสามโรงและก็ที่หาดใหญ่นะครับ พอตุลาปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับมอบหมายหลังน้ำท่วมนิดนึงมาที่ กรุงเทพเชียงใหม่ในฐานะผู้อำนวยการและก็ในฐานะที่เป็น ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มสี่ซึ่งจะดูแล เครือโรงพยาบาลกรุงเทพในเขตจังหวัดเชียงรายจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคอีสานก็ตั้งแต่อุดร ขอนแก่นโคราช ปากช่องนะครับและตอนนี้ที่ ปากช่องเราก็จะมีโรงพยาบาลใหม่ขึ้นชื่อโรงพยาบาลกรุงเทพเขาใหญ่สำหรับเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเองเนี่ย ก็ เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับชื่อบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด ตอนนี้ก็จะมี โรงพยาบาลสาขาทั่วประเทศทั้งโรงพยาบาลที่ รับใช้คนไข้อยู่แล้วกับโรงพยาบาลที่ยัง ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนี่ยก็รวมๆประมาณสักหกสิบโรงทั่วประเทศนะครับเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเอง ก็มีนโยบายเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability นะครับ เราก็ทำทั้งเรื่องอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่อง อนาคตก็คือเรื่องของ อี เอส จี นะครับที่เราทราบดีกันอยู่ว่ามันต้องดูแลสิ่งแวดล้อมดูแล มีส่วนร่วมกับชุมชนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเองก็ได้ไปเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับ องค์กรใน มหาลัยพายัพมหาลัยเชียงใหม่ และเดี๋ยวจะค่อยๆขยายไปยัง ชุมชนหนองปลาคลั่งชุมชนที่อยู่ใกล้บ้านเฮาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ อี เอส จี แล้วก็การบริหารงานก็ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ตามหลักธรรมาภิบาลนะครับบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็จะถูกกำกับโดยกลต.แล้วก็ตอนนี้เฉพาะถึงเรื่องความยั่งยืนเนี่ยนะครับ เราได้ เป็นสมาชิกของดาวโจนส์ Sustainability Index คือหมายความว่าเราจะต้อง report ผลการประหยัดน้ำประหยัดไฟกำจัดขยะ เข้าไปรวมในส่วนกลาง แล้วก็ report ไปที่ดาวโจนส์ ซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลในเรื่องของ sustainability ระดับโลก ในเรื่องของทางการแพทย์เองนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยเป็น แหล่งการรักษาพยาบาล สำหรับคนที่เจ็บป่วยแล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามในในแง่ของความก้าวหน้าใหม่ๆทางการแพทย์เนี่ย ก็จะมีเรื่องของอันที่หนึ่งเลยก็คือ เขาเรียกว่า wellness คำว่า wellness ก็คือว่าจะดูแลคนที่ยังบ่ป่วยเนี่ย ให้มีชีวิตยืนยาวขึ้น ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนหลับเรื่องความเครียดเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต มีปวดหัวบ่อยๆ มีตรงนั้นบ่อยๆ เขาก็จะออกไปในแนวนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอาคารพลาซ่าที่เรากำลังพัฒนาเนี่ย ชั้นสามเนี่ย จะมีสาขาของ บี ดี เอ็ม เอส Wellness ซึ่งเป็น Wellness ที่ถือได้ว่าดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับ